สวัสดีครับ พบกับ SPORTดราม่า ผมจะพาทุกคนมา ฟังควันหลงหลังจากญี่ปุ่นตกรอบไปนะครับผม ว่า มันมีอะไรเกิดขึ้น ในทีมญี่ปุ่นบ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องของผม Narong Channel กับ SPORTดราม่าด้วยนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ตกรอบไป ได้แพ้ให้กับประเทศอิรักไป 2-1 นะครับ ถือว่า เป็นเต็งแชมป์นะครับ ที่โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยครับทุกคน หลังจากที่ได้ตกรอบไปนะครับ ก็มีแฟนบอลบางส่วนก็ น่าเสียดายนะครับ ออกมาคอมเมนต์ อย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับโค้ชเกี่ยวกับนักกีฬานะครับ บางครั้งนักกีฬาก็โทษตัวเองบ้างนะครับ การกีฬาธรรมดาครับ มีแพ้มีชนะ ต้องบอกเลยว่าฟุตบอลทุกวันนี้โอ้โห พัฒนากันไปเร็วมาก ทีมทุกทีมไม่มีอ่อนนะครับ มีแข็งหมดทุกทีมเลย ทุกทีมเล่นบอลได้ดีมากนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ถือว่าโอ้โห ฟุตบอลเนี่ย พัฒนาไปเร็วมาก อีกไม่นานนะครับ เราก็จะเห็นทีมเอเชียนะครับ ไปแข่งบอลโลกนะครับ เกือบทุกทีมนะครับ หลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ได้แพ้ให้กับอิรักไป 2-1 ก็ตกรอบไปนะครับ ก็ มีดาวดังของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เขามาระบายความในใจนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นต้นตอที่ทำให้ทีมเนี่ยตกรอบ 8 ทีมนะครับเอเชียนคัพ 2023 นะครับ ก็บอกเลยว่าโอ้โหบอก ระบายความในใจ เขาชี้ว่าเขาไม่ควรที่จะติดทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ หาก เล่นได้เพียงเท่านี้ หลังที่แพ้ให้กับอิหร่านแล้วก็ตกรอบไปนะครับผม นี่ก็เป็นดราม่านะเกี่ยวกับนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติของญี่ปุ่น นะครับผมก็ได้มา ออก ระบายความในใจผ่านโซเชียลนะครับให้แฟนๆบอล ได้ฟังกันนะครับ ก็เกมนี้ครับญี่ปุ่นก็จะนำขึ้นก่อน 1-0 นะครับ จากนั้นนะครับนาทีที่ 29 เนี่ยโอ้โหก่อนครึ่งหลังนะครับอิหร่านก็ ยิงรัวเลยครับ 2-1 หลังจากที่ตกรอบไปนะครับกองหลังครับหมายเลข 4 ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ทำให้เสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมเนี่ยเขาเนี่ยโอ้โหก็มาระบายความในใจนะครับ บอกว่า ผมคิดว่าจังหวะนั้นนะครับที่เป็นจังหวะที่เสียจุดโทษนะครับ จะไม่สามารถเคลียร์บอลได้พยายามสกัดไปที่ลูกฟุตบอลแต่สุดท้ายโดนคู่แข่ง ตั้งแต่ได้ใบเหลืองในนาทีที่ 24 ผมรู้สึกว่าทำให้การเล่นลำบากมากขึ้น ผมขอโทษสำหรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้มันเกิดขึ้นเพราะผมเลย ถ้าเล่นได้แบบนี้ก็ไม่คู่ควรที่จะติดทีมชาติญี่ปุ่น นัดต่อไปญี่ปุ่นจะเปิดบ้านพบเกาหลีเหนือในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ 2 นะครับกลุ่ม B ก็วันที่ 21 มีนาคมนะครับ หลังจากนั้นครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาชี้ชัดนะครับ ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ ทางญี่ปุ่นแพ้เนี่ยอิหร่าน แล้วก็ตกรอบ 8 ทีมนะครับสาเหตุนี่ครับก็กุนซือนะครับโมริยาสุก็มาได้ระบายความในใจหลังที่แพ้ให้กับ อิหร่านอิรักนะครับ หลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยแพ้ให้กับทีมชาติอิหร่าน1-2 ก็ว่าถือว่า ช็อกทั้งอาเซียนจริงๆนะครับช็อกทั้งอาเซียนจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ย ตกรอบ 8 ทีมนะครับซึ่ง น่าจะเป็นทีมเกาหลีนะครับที่เข้านะได้เข้าไปนะครับก็ ถือว่าทำให้เต็งหนึ่งเนี่ย ที่สื่อแทบทุกสำนักเนี่ย ที่เคยบอกว่าเต็งหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นญี่ปุ่นแน่นอนนะครับที่จะสามารถคว้าแชมป์ไปได้นะครับช่วงแรกๆนะสื่อเนี่ยออกเยอะมากเลยครับ ญี่ปุ่น น่าจะได้ แชมป์ในเอเชียนคัพ 2023 ครั้งนี้ สื่อแต่ละสื่อนะครับเอาไปเอามาครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่สื่อคิดนะครับผม ก็หลังจากนั้นครับ ฮาจิเมะ โมริยาสุนะครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นก็ ออกโรงมาเปิดใจนะครับสาเหตุที่ทำทีมตกรอบเนี่ย มันเป็นเพราะที่ ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนตัวสำรองลงไปไม่ดีเองนะครับก็ถือว่าโอเคครับก็โทษตัวเองนะครับโทษโค้ชไว้ก่อนโทษตัวเองไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็บอกว่า ผมคิดว่าแม้ว่าเราจะไม่สามารถใช้สไตล์การ โจมตีของเราที่ถนัดในวันนี้ได้ แต่โดยรวมแล้ว เราก็สามารถกดดันคู่แข่งได้ดี นะครับนี่เป็น ความในใจของกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผม แต่สาเหตุที่เราตกรอบในวันนี้ เป็นเพราะการเปลี่ยนตัวสำรอง ที่ไม่สามารถทำได้อย่างถูกต้อง ตอนนี้เอเชียนคัพ 2023 สำหรับทีมชาติญี่ปุ่น ได้จบลงแล้ว ผมอยากจะทำงานหนักต่อไปเพื่อเป้าหมายใหญ่ในการเป็นอันดับหนึ่งของโลก สร้างความแข็งแกร่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึง นัดต่อไปนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับเกาหลีเหนือในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม B นะครับก็วันที่ 21 มีนาคม เวลา 18:00 น.นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับทุกคนนี่ก็เป็นนะครับ กุนซือของทีมชาติญี่ปุ่นก็มาได้เปิดใจนะครับหลังเกมที่แพ้ให้กับอิหร่านนะครับตกรอบไปนะครับผมนี่ก็เป็นความหลงหลังเกมนะครับดราม่าของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทั้ง ผู้เล่นแล้วก็กุนซือนะครับ มาได้ระบายความในใจกันเองนะครับผมโอเคครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ แฟนๆบอลได้ฟังกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ